จากเด็กชายผู้ไล่ล่าความฝันจนสำเร็จ สู่การเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน หนึ่งอริยพัฒน์ อาบสุวรรณ หรือหนึ่งบดินทร์ ศิลปินของประชาชน ผู้มีหัวใจแห่งการให้ การแบ่งปัน และยึดหลักกตัญญูกตเวทีในการดำเนินชีวิต ในวัยเก้าขวบ เขาคือเด็กชายชาวจังหวัดชัยภูมิ ที่กำลังตั้งใจเรียน ตั้งใจทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมกีฬา เช่น เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน นักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน กิจกรรมดนตรี เช่น การประกวดร้องเพลง เป็นตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันเป่าขลุ่ย กิจกรรมทางวิชาการ เช่น เข้าร่วมการประกวดสุนทรพจน์ และการแข่งขันคณิตคิดเร็วเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เขาได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาตั้งใจเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยความทุ่มเท มีคุณครูที่โรงเรียนคอยให้คำแนะนำเรื่องการเรียน และการใช้ความสามารถต่างๆ เพื่อให้ได้รับทุนการศึกษา เขาจึงเชื่อฟังคุณครูทุกท่านมากเสมอ เช้าวันหนึ่ง เขาได้เข้าร่วมการประกวดสุนทรพจน์ แล้วได้พบกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นไอดอลเขาตลอดกาล จวบจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่เขาได้ฟัง ท่านชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ของประเทศไทย กล่าวให้โอวาทในฐานะประธานในพิธี การจัดงานในขณะนั้น เขารู้สึกชอบมาก ชอบทั้งการพูดจา ชอบทั้งบุคลิกภาพ ทั้งๆที่เขายังไม่ค่อยเข้าใจด้วยซ้ำ ว่านายกรัฐมนตรีคือใคร มีหน้าที่สำคัญอะไร
ทำไมถึงเลือกที่วัดนั้นครับ
ไม่ได้เลือกครับมันไม่มีทาง วัดไปหาวัดอื่นประมาณ สามสี่ วัดแล้วแต่ว่า ไม่ ไม่มีที่ให้พักได้ ก็มีพระท่านช่วยฝากต่อต่อกันมา สามสี่ ทอด
อืม
แล้วก็มาลงเอยที่วัดอมรินทราราม
แต่เขาได้ปักธงกำหนดเป้าหมายชีวิตไว้แล้วทันทีว่า เขาจะต้องพูดดี พูดเป็น พูดแล้วสะกดใจคนฟังเหมือนท่านให้ได้ และเขาได้บอกกับตัวเองด้วยว่า เขาจะต้องได้พบเจอกับท่านชวนหลีกภัยอีกครั้งให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยในฐานะอะไรก็ตาม เขาจึงเริ่มต้นเดินตามฝัน และเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผ่านมาสู่วัย สิบสอง ขวบของหนึ่งอริยพัฒน์ ก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเพื่อนของเขามาเล่าให้ฟังว่าไปแอบชอบเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง จึงมาปรึกษาเขาว่าจะทำอย่างไรดี เขาจึงแต่งเพลงแรกในชีวิตได้สำเร็จ โดยเขานำเอาเรื่องเล่าจากเพื่อนมาแต่งเป็นเพลง แล้วก็มอบให้กับเพื่อนไป เพื่อให้เพื่อนนั้นนำไปร้องให้กับเพื่อนผู้หญิงที่เขาแอบชอบได้ฟัง แต่เพื่อนคนนั้นกลับบอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าหนึ่งอริยพัฒน์จะแต่งเพลงเองได้ ซ้ำยังล้อเลียนด้วยว่าเขาเป็นคนโกหกที่ชอบแอบอ้างเอาเพลงคนอื่นมาเป็นเพลงของตนเองเขาจึงรู้สึกผิดหวังมาก แต่สุดท้ายก็เกิดเป็นพลังความท้าทายขึ้นในใจของเขาว่า เขาจะต้องแต่งเพลงที่สองขึ้นอีก เพื่อพิสูจน์ว่าเขาแต่งเพลงได้จริงๆ โดยใช้เวลาไม่นาน เขาก็แต่งเพลงที่สองได้สำเร็จ จนทำให้เพื่อนๆยอมรับว่าเขาแต่งเพลงเองได้จริงๆ และเขาก็มีความสุขมากที่ทำได้ จนเกิดความรู้สึกอยากเป็นศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงขึ้นมาจริงๆ เหมือนเขาได้ค้นพบความใฝ่ฝันที่สองเข้าแล้ว และนี่คือสองเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่ทำให้หนึ่งอริยพัฒน์เกิดความสับสนว่าเขาชอบอะไรกันแน่ เขาฝันอยากจะเติบโตเป็นใครในอนาคต และเขาเกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษอะไรกันแน่ เพราะคนมักจะพูดกันว่า คนทุกคนจะเกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษหนึ่งอย่าง ดังนั้นเราต้องหาให้เจอ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ได้คำตอบว่าเขาไม่จำเป็นต้องเลือกเดินตามฝันเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แค่วันนี้เขายังไม่เหมาะสมกับการเป็นศิลปินนักร้อง เขาจึงต้องให้ความสำคัญกับการเรียน การฝึกฝน และการพัฒนาทักษะการพูดของตนเอง เพื่อให้ได้ทุนการศึกษาเรียนต่อให้จบ และรอวันที่จะได้พบกับท่านชวนหลีกภัย อีกครั้งตามเป้าหมายที่วางไว้ เขาจึงหาโอกาสจัดรายการวิทยุชุมชน ฝึกเป็นพิธีกรในโอกาสต่างๆ ทำแบบนี้ต่อเนื่องมาหลายสิบปี ตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และจนเรียนจบระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งในขณะนั้นเขาก็ยังไม่ได้ละทิ้งการเขียนเพลง การแต่งเพลง โดยเมื่อมีเวลาว่าง เขาก็จะแต่งเพลงเก็บไว้ในแฟ้ม และส่งเพลงให้กับนักร้อง หรือส่งให้กับค่ายเพลงต่างๆ เพื่อเป็นรายได้เสริม และแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวได้ด้วย เขาทำแบบนี้จนกระทั่งเข้ารับราชการ ณ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลาง กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และยิ่งทำให้เขาภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เมื่อได้ทำหน้าที่พิธีกรสำคัญต่างๆมากมาย รวมถึงการจัดรายการวิทยุที่ออกอากาศหนึ่งเทปรายการ มีคนฟังเขาถึง ห้า ล้านคนทั่วประเทศ ที่สำคัญไปกว่านั้น วันที่เขารอคอยหลายสิบปีก็มาถึง คือวันที่เขาได้สัมผัสกับความรู้สึกฝันที่เป็นจริง คือการได้ทำหน้าที่พิธีกรดำเนินงานประชุมต่อหน้าไอดอลของเขาตลอดกาล นั่นก็คือการได้พบกับท่านชวนหลีกภัยอีกครั้งหนึ่งได้สำเร็จ
เราจะได้รับฟังปาฐกถาพิเศษจากท่านอดีตนายกรัฐมนตรี และปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภา กราบเรียนเชิญพระท่านชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาได้ให้เกียรติกล่าวปาฐกถาพิเศษในเรื่องการเสริมสร้างเสถียรภาพและธรรมาภิบาลทางการเมืองไทย ในโอกาสนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ตลอดเส้นทางการเป็นพิธีกร นักพูด นักจัดรายการวิทยุกว่า ยี่สิบ ปีของหนึ่งอริยพัฒน์ ทำให้เขามีโอกาสได้สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ประเทศชาติ และศาสนามากมาย ทั้งการรับราชการที่ทุกครั้งของการประชุมผู้นำประเทศ การแถลงข่าวครั้งสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เขาคือคนที่ได้รับโอกาส และได้ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครั้งสำคัญเหล่านี้เสมอ การนำความรู้ทักษะพิธีกรออกไปพูดให้แง่คิด สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ทั้ง YouTube Facebook TikTok ซึ่งมีผู้เข้าชมหลายแสนหลายล้านคน
ผมถามถ้าวันนี้มีเศรษฐีคนหนึ่งเขามาถามซื้อแขนของคุณเนี่ยครับ เขาให้คุณสิบล้าน คุณจะขายไหม คุณจะยอมตัดแขนให้เขาไหม ผมถามคนมาประมาณสิบคน ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ขายแน่นอน นั่นเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกำลังเห็นค่าของแขนของคุณว่า แขนคุณมีค่ามากกว่าสิบล้าน คุณกำลังหวงแขนของคุณ คุณกำลังรักแขนของคุณ แขนหนึ่งข้างคุณเขามาซื้อคุณสิบล้าน คุณไม่ยอมขาย อีกข้างหนึ่งล่ะครับ ก็คือสิบล้านคุณก็จะไม่ยอมขายเหมือนกัน ขาคุณล่ะครับ ตัวคุณทั้งตัวเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคุณได้ข้อสรุปหรือยังว่าคุณมีสิ่งที่มีมูลค่ามากกว่าสิบล้านอ่ะ อาจจะเป็นหลักร้อยล้านก็ได้ อยู่ที่ตัวคุณอยู่แล้วอ่ะ วันนี้คุณยังจะไม่รู้สึกรัก ยังจะไม่รู้สึกขอบคุณร่างกายคุณเหรอ
การนำชื่อเสียงและการยอมรับของผู้คนมาสร้างเครือข่ายกัลยาณมิตร เพื่อรวมพลังกันออกไปทำความดี สร้างสรรค์สังคมด้วยกัน เช่น ส่งเสริมการศึกษา มอบทุนการศึกษา สร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนต่างๆ สนับสนุนการแพทย์ เครื่องมือแพทย์ โรงพยาบาล และสถานพยาบาลที่ขาดแคลน ส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยพระสงฆ์ที่อาพาธ สร้างศาลาวัด สร้างโบสถ์ สร้างสถานปฏิบัติธรรมเป็นต้น
ผมอยากเป็นช่างในชีวิตประจำวันผม เวลาผมไม่มีเวลาวันหยุดผมชอบทำงานกับพ่อ
เราใช้เวลาว่างในการทำประโยชน์ แล้วก็พัฒนาตัวเองในการฝึกเรื่องช่างด้วย แล้วก็ไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานบ้านด้วย โอ้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆครับทุกคนครับอ่ะฝากน้องโก้เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องโก้ด้วยนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในความที่อยากจะเป็นช่างหรือจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ น้องเขาตั้งใจ ที่โรงเรียนบ้านคลองระกำอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเป็นเด็กที่น่ารักมากๆอ่ะที่หนึ่งเป็นกำลังใจให้อ่ะกอดกอดที่มาโอเค สู้ ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนทุนการศึกษาอาคารเรียน อุปกรณ์กีฬาทุกคน ช่วยได้
ทุกกิจกรรมที่เขาทำมักได้รับความร่วมมือจากกัลยาณมิตรรอบกายมากมาย เข้ามาร่วมกันทำสิ่งดีๆให้กับสังคมไปด้วยกัน ทุกคนรู้ไหมครับ ประโยคที่ผมอยากจะพูดให้ทุกคนฟังมากที่สุดอีกหนึ่งประโยคก็คือ หนึ่งอริยพัฒน์เขาไม่เคยละทิ้งอีกหนึ่งความฝันที่เขาได้ค้นพบในวัย สิบสอง ขวบ แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม และวันนี้เขาก็ทำได้จริงๆ
เธอใช่ไหม ที่ทำให้ฉันคิดมาก หนักใจ แค่เพียงได้พบกัน
ใช่ครับ มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับทุกคน ความใฝ่ฝันที่เขาอยากจะเป็นศิลปินนักร้องนักแต่งเพลง ได้เกิดขึ้นตามที่เขาอยากจะทำ อยากจะเป็นแล้วจริงๆ โดยเขาได้ฉายาว่า หนึ่งบดินทร์ศิลปินของประชาชน หมายถึงศิลปินที่มีหัวใจแห่งการให้ การแบ่งปัน และยึดหลักกตัญญูกตเวทีในการดำเนินชีวิต เพราะยิ่งคนรู้จักหนึ่งบดินทร์มากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งรวบรวมผู้คนไปช่วยกันพัฒนาสังคมประเทศชาติ และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้มากขึ้นเท่านั้น
ขอสวัสดีและขอเสียง มหาเศรษฐีทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยครับ โอ้โห สวยหล่อเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ เคยได้ยินไหมฮะ
ปัจจุบันหนึ่งบดินทร์ศิลปินของประชาชนมีผลงานเพลงแล้วสามผลงานเพลงคือเพลงแอบรักเธอ
แค่ได้สบตากัน ก็เริ่มหวั่นไหว ตื่นเต้นในหัวใจ เมื่อได้พบเจอ ความรู้สึกลึกๆในใจ คล้ายคล้ายว่าคุ้นเคยกับเธอ รู้ตัวหรือเปล่า เมื่อเราได้พูดคุย
เพลงใจแตกสลาย
ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง กว่าฉันจะเจอความรักดีๆ เจอคนที่รักฉันจริง คนที่ไม่ทิ้งให้ฉันต้องรอและมีน้ำตาต้องเริ่มใหม่อีกกี่หน ต้องเจอคนใจร้ายซ้ำๆอีกนานสักเท่าไรไม่
และเพลงภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ
ด้วยศรัทธาบารมีด้วยคุณความดีที่ลูกสร้างมาขอกราบกรานวอนปู่นาคาองค์ปู่ใหญ่ ลูกมาเปิดโชคขอพรผู้ยอดทรัพย์วัดถ้ำให้ ให้ชีวิตลูกสุขสดใสร่ำรวยเงินทอง จิตศรัทธาหลั่งไหล ทุกแห่งหน พระอาจารย์อริยพล ชวนเลื่อมใส ท่านน้อมนำคำสอนพุทธองค์มาสู่ใจ ควรแก่การกราบไหว้ บูชา
โดยใช้ระยะเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งปีก็ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงมากมายทั่วประเทศและขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำผลงานเพลงที่สี่ร่วมกับพี่หนูมิเตอร์ศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังของเมืองไทยเพื่อจัดทำผลงานเพลงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าหกร้อยปีและเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงอุปถัมภ์เด็กนักเรียนโรงเรียนนันทบุรีวิทยาพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนั่นเองซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสงเคราะห์เด็กที่ไม่มีที่เรียนและเด็กที่มีฐานะยากจนด้วยการนำมาบรรพชาหรือบวชเรียนนั่นเองซึ่งเราจะได้ติดตามผลงานของคุณหนึ่งบดินทร์ศิลปินของประชาชนในเร็วๆนี้ จากเด็กชายผู้ไล่ล่าความฝันจนสำเร็จ สู่การเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน เพราะเขายึดหลักความกตัญญูกตเวทีในการดำเนินชีวิต เขาจึงมักพูดกับทุกคนว่า ชีวิตคนไม่เที่ยงแท้ กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณและแผ่นดินเกิด จึงประเสริฐที่สุดแล้ว เพราะชีวิตคนมันสั้น ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกัน ทุกท่านครับ คุณหนึ่งมักจะพูดเสมอว่า ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดก็คือ บุคลากรของชาติ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เราจะต้องส่งเสริมและสนับสนุนเขา ให้เขาค้นพบตัวเองให้เร็วที่สุด เรามาร่วมกันสร้างพลังงานดีๆ ให้กับชีวิตไปด้วยกันนะครับ
แค่ได้สบตากัน ก็เริ่มหวั่นไหว ตื่นเต้นในหัวใจ เมื่อได้พบเจอ ความรู้สึกลึกๆในใจ คล้ายคล้ายว่าคุ้นเคยกับเธอ รู้ตัวหรือเปล่า เมื่อเราได้พูดคุย ยิ่งทำให้ฉันคิด หรือข้างบนลิขิต ให้เราได้พบกัน แววตาเธอ